여행자? 그리고 그 옆은
นักเดินทางแล้วก็ท่านก็คือ
우리 친구들이야.
เป็นเพื่อนของเราเองน่ะ
형 님, 누 룽 지, 그리고 각청.
อ่าเชงหลิงกูบ้าแล้วก็เขอชิง
각청이라면
ฮะเขอชิง
그 리 월 칠석이 그
หรือเย่อะไรคนนั้นน่ะหรออีเจตลา
안 녕하세 요.
อ่ะอันนี้อาซิโยสวัสดีค่ะอีไม่ต้องตื่นเต้นไปหรอกนะ
아니,
เอา
나처럼 평범한 소 시민이 오 경 성님 같이 대단 하신 분을 만나는 건 처음이라.
ไม่ใช่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่คนธรรมดาอย่างฉันได้เจอกับท่าน อนาผู้ยิ่งใหญ่นะ
건강한 신체,
ดูร่างกายที่แข็งแรงนั่นสิ
힘 있는 손 목, 순박한 눈빛 까지.
ข้อมืออันทรงพลังนั้น
이 사 람 분명 좋 은 요리사야.
ไหนจะดวงตาที่ซื่อสัตย์อีก ผู้ชายคนนี้ต้องเป็นเชฟที่เก่งมากแน่ๆแต่เขากลัวผีนะคะ
먼 곳에서 망석객잔까지 무 슨 일로 오 신 건가요?
ทุกคนมาไกลถึงเวนชูอินต้องการอะไรหรือเปล่า
사실
คือเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้อันนะก็อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเบาะแสเทพแห่งเตาไฟนะคะแบบนี้นี่เอง
그렇군 요.
조왕신이 귀리집에 나타났었다 는 말이 있던 데
มีข่าวอุ๊ยนั่นล่ะกูบ้า
망석객잔은 이 일대 에서 가 장 오래 되고 온전한 건물이잖 아요.
มีข่าวลือว่าเทพแห่งเตาไฟเคยปรากฏอยู่ที่นี่ส่วนเวนชูอินก็เป็นภัตตาคารที่เก่าแก่ที่สุดในบริเวณนี้
주변 에 고서가 있다면 이곳 으로 보내졌을 확률이 높은 것 같아 서요.
ถ้าหนังสือโบราณอะไรแถวๆนี้ก็ควรจะถูกส่งมาที่นี่
실례지만 망 석객 잔에 서고가 있 나요?
ขอถามหน่อยว่าที่นี่มีห้องสมุดไหม หรือว่ามีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเทพแห่งเตาไฟบ้างหรือเปล่า
그리고 조왕신과 관련 된 내 용이 있 을까요?
아, 그러고 보니
เอจะว่าไปร้านของพวกเราก็มีหนังสือเก่าอยู่หลายเล่มนะ
이곳엔 오래 된 책들 이 꽤 있 어요. 저도 거기서 요리법을 찾아봤 었는 데
ฉันยังเคยเปิด ดูสูตรอาหาร
어디에 뒀는지 생각 좀 해볼게요.
ที่อยู่ในนั้นเลยอ่ะขอคิดก่อนนะว่าวางไว้
그럼
ไว้ไหน
가서 찾아 보고 올 테니 잠시만 기 다려주 세 요.
อ่ะเอาล่ะ อ่ะเอาอย่างนี้ละกันฉันจะไปหาดูก่อนพวกเธอก็รอฉันสักครู่นะ
참, 여 행자,
อ่ะใช่สินักเดินทางฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาเธออยู่พอดีทำไมทุกคนมีปัญหาต้องมาหาฉันหมดเลยฉันไม่เข้าใจ
너한테 상의할 일이 있는 데.
우리
อ่ะต้องจ่ายเงินให้เธอหรือเปล่า
돈 내야 돼?
우리 사이에 돈은 무 슨,
พวกเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันสักหน่อย
그냥 시 간 있으면 만족 샐 러드 좀 만들어줄 수 있을까 해 서.
จะไปเก็บเงินพวกเธอได้ยังไง ฉันก็แค่อยากจะถามว่าถ้าพวกเธอไม่มีธุระอะไรก็ช่วยฉันมาทำอ่ะอาหารสลัดหน่อยได้ไหม
갑자기 웬 만족 샐 러드?
ทำไมถึงต้องเป็นสลัดอันนี้ด้วยล่ะเออหรือว่าจะ
객잔 메뉴에 있는 사람 알 지?
พวกเธอก็รู้ใช่ไหมว่าใครอยู่บนดาดฟ้าคนนั้นไงคนที่หน้าตาดีสุดๆแต่ตัวไม่ค่อยสูงคนนั้นอุ้ยแรงมากมูลี่หรอมูลี่เสี่ยวหรอดอยเนี่ย
잘 생기고 키는 별로 안 큰 그 친구 말이 야.
조용히 해. 들으면 어쩌려고.
เสียงเบาหน่อยสิไม่กลัวเขาจะมาได้ยินหรอ
아, 아,
อ่ะโอ้
어쨌든
ก็แค่พวกเธอรู้ว่าใครก็พอนะ
누군 지 알아들었 으면 됐 어. 사장님께서 그 친구 좀 살펴 봐달라 고 했는 데
เท่าแก่ก็ขอให้ฉันดูแลเขานะสิแต่เขาน่ะ
매일 밖에서 돌아다 니니 뭐 챙길 수가 있어야지.
ออกจากเอ่อ อย่างอื่นก็ไม่สนอ๋อนอกจากอัลมอนด์เต้าหู้อะไรนะเต้าหู้อย่างอื่นก็ไม่สนรู้ไหมว่ามันทำยากแค่ไหนที่จะต้องเสิร์ฟอาหารให้เขาในแต่ละวัน
게 다가 행인두부 말고는 잘 먹는 것도 없 다 니까. 사장님 말로는 네 가 만족 샐러드를 만들어줬 더니 좋아 했다던 데
ได้ยินเท่าแก่บอกว่าเธอเคยทำอันนี้สลัดให้เขาและเขาชอบมันมากเพราะงั้น
그 방 법 나한테 알려줄 수 있어?나 도 만들어주고 싶어서 그래.
เธอจะ สอนฉันทำมันหน่อยได้ไหมฉันจะทำให้เขากินให้ได้อุ้ยเป็นชอบอาหารที่เราทำเลยหรอ
소 한테 만들어주려 고?
ที่จริงแล้ว
너희 소한테 잘하는구나!
ทำให้เสี่ยวกินพวก เธอดูใส่ใจเขาไม่เลวเลย
시 도 때도 없이 마주치는 사람한테
คนเราน่ะจะดูคนที่แหงนหน้าไม่เห็นก็ก้มหน้าก็ไม่เห็นได้ยังไง
못되게 굴어 서 뭐 하겠어.
<laughs> อะไรนะ คนเราจะดูแลคนที่เงยหน้า ไม่เห็นก้มหน้าก็ไม่เห็น ไม่ดีเลย
금방 찾아올 게.
เกลียดมาได้มันต้องมีนัยยะแน่นอนนะครับเมื่อกี้
조 금만 기다 려줘.
เดี๋ยวฉันมานะรอสักครู่
빨리 갔다 와.
อ่ะไปรีรีบไปรีบมานะคะ
고마워, 여행 자.
ลำบากพวกเธอแล้วนะนักเดินทาง โอ้ไม่ต้องเกรงใจฉันหรอกนะ
그 래.
อืมก็ได้ยังก็ไม่เกรงใจแล้วนะ ไปหันมาก็ไปหาม้วนมานะคะ
여기 있습니다.
เชิญครับ
고마워요.
อ๋อขอบคุณมากนะคะ
각청이 책 보는 동안 우리는 만족 샐러드 만들 자.
ตามที่เขอชิงกำลังอ่านหนังสืออยู่
향릉, 넌 뭐 할래?
พวกเราก็ไปทำสลัดกันเถอะ แล้วเฉยลิงล่ะจะทำอะไรหรอ
나도 배우고 싶지 만 다 들 할 일 하러 가는 거 니까
ถึงฉันจะอยากเรียนมากแต่ถ้าทุกคนมีเรื่องที่ต้องชัน
난 각청이랑 여기 있을 게.
ฉันอยู่กับเขอชิงก็ได้นะ
그럼 우린 갈까?
แต่พวกเราไปกันเถอะ
만들어봐.
พวกเธอ
나는 옆에서 보고 있을게.
ทำเลย ฉันยืนดูอยู่ข้างๆก็พอ
한번 보면 대강 다 기억 하거든.
แค่ดูสักรอบก็น่าจะทำได้ละ
이 정도면 됐어.
좋아. 제 대로 배웠 어.
อ่ะเรียบร้อยฉันทำเป็นละขอบคุณมาก
고 마워.
순서 다 기억할 수 있 겠어?
จำ ขั้นตอนทั้งหมดได้แล้วงั้นหรอ
물론이지.이 래봬도
แน่นอนอยู่แล้ว
내가 이 근 방 최 고의 요리사 라고.
ถึงยังไงฉันก็เป็นเชฟที่เก่งที่สุดในละแวกนี้ละนะ เออ
<laughs> 그럼 우린 향릉이랑 각청 한테 가 서 뭐 좀 알아냈냐고 물어보자.
เพราะเรากลับไปหาเขอชิงกับเชียงหลิงกันดีกว่านะเออ
각청, 향릉, 우리 왔어.
เขอชิงเชียงหลิงพวกเรากลับมาแล้ว
요리는 다 만들 었어?
ทำอาหารเสร็จแล้วหรอพอดีเลย
우리 도 마침 막 끝났 어.
ทางนี้ก็เพิ่งอ่านจบพอดีเลยล่ะ
어디 도움은 좀 됐나요?
เป็นยังไงบ้าง หนังสือเล่มนี้มีประโยชน์ไหม
네. 게다가 조왕 신에 대 한 뜻밖의 기록도 찾았 어요.
มีสิไม่เพียง แค่นั้นสิ่งที่บันทึกเกี่ยวกับเทพแห่งเตาไฟในหนังสือเล่มนี้ก็น่าแปลกใจ
책에는 북서쪽 이백 리 떨어진 곳에 는 귀 리집이 있 다.
ในหนังสือเขียนว่า
그 곳엔 큰 부락이 있으며
สองร้อยลี้ทางตะวันตกเฉียงเหนือก็เคยเป็นที่ตั้งของ
사람들 은 사 냥과 농사를 업으 로 삼아 살아가 고 있다.
อันนี้นะคะ มีการตั้งถิ่นฐานของผู้คน การล่าสัตว์ การเกษตร แล้วก็การทอผ้าเพื่อเลี้ยงชีพ
조왕신이 강 림하 면 그는 아 이처럼 작은 여러 개 의 형 상으로 변 한다.
เมื่อท่านเทพแห่งเตาไฟมาลงจุติ รูปลักษณ์นั้นจากหนึ่งกลับกลายเป็นมากมาย
별똥별처 럼 내려와 수많은 집에 불 을 지 펴주고
ไม่ว่า แก่หนุ่มหรือเด็ก
이렇게 불을 얻은 사람들은 뜨거운 음식과 국,
ล้วน มากมายดุจดั่งดวงดาวที่ตกลงสู่พื้นดิน
그리 고 익 힌 고기를 먹게 되었다.
กระจัดกระจายไป
라고 적혀 있 어요.
สู่นับพันครัวเรือน ก่อเกิดเป็นไฟส่องให้ผู้คนที่เรียนรู้การทำอาหารด้วยไฟ ผู้คนที่ได้เรียนรู้การใช้ไฟนี้ก็รู้จักอาหารร้อนๆ ต้มซุป หุงข้าว แล้วก็ปรุงอาหารด้วยเนื้อสัตว์
근데 리얼 신화 보 강의 기 록과 완전히 다르기도 하 고
แตกต่างกับสิ่งที่บันทึกไว้ในตำนานเทพแห่งหลีเย่ฉบับเสริมอย่างชินเชิง
내용도 상반 대죠.
แถมยังขัดแย้งกันอีกด้วย
여러 개의 형상으로 변 한다 라.
จากหนึ่งกลับกลายเป็นมากมาย ความหมายก็คือเทพแห่งเตาไฟไม่ได้มีเพียงตนเดียวงั้นหรอ
조 왕신 은 한 명이 아니라는 건가? 글자 그대로의 뜻이라 면 그런 거지.
ดูจากความ หมายในบันทึกแล้วก็คงเป็นแบบนั้น
별똥별처럼 내려와 수많은 집에 불을 지 펴주 고
ก่อเกิดเป็นไฟสอนให้ผู้คนได้เรียนรู้เทพแห่งเตาไฟจะสอน
조왕 신은 직 접 요리도 도와줬을까?
ทำอาหารด้วยตัวเองเลยหรอ
인간을 아주 사랑 하는 신 인 것 같 네.
เป็นเทพที่ใกล้ชิดกับผู้คนดีจัง
상반되는 단서 두 개.
ตอนนี้มีเบาะแสที่ขัดแย้งกัน พวกเราควรเชื่ออันไหนดีล่ะ
둘 중에 뭘 믿 어야 할까? 좀 더 조사를 해봐야 알 것 같 아.
ยังต้องตรวจสอบเพิ่มอีกหน่อย ค่อยตัดสินใจอ่ะนะ
책 보여주셔서 감사 해 요.
ขอบคุณสำหรับหนังสือนะคะ คุณเชฟ
<laughs> 별 말씀 을요.
อย่าได้เกรงใจฉันเองก็ได้เดินทาง
여행 자 가 절 더 많이 도왔 죠.
ได้นักเดินทางช่วยเหลือเอาไว้ไม่น้อยเลยล่ะ
평소에 내가 귀찮 게 한 것도 많 은데 마 침 이렇게 시 간 날 때
ปกติฉันมักจะรบกวนเธออยู่มาก อยู่ไม่น้อยยังไงซะวันนี้ก็
음식 좀 대 접하고 싶어. 어때?
ฉันมีเวลาว่างพอดีก็เลยอยากจะเชิญทุกคนมากินอะไรอร่อย
내가 성의 표시 좀 할 수 있게 밥 먹 을 시간 정도는 비워줄 수 있을까?
พอจะอยู่กินของว่างกันไหม ฉันจะแสดงฝีมือให้เต็มที่
우와, 저분 자신만만하신 걸?
ว้าว คนคนนี้มีความมั่นใจมากเลยนะ
자 신감 넘치는 요리 사가 맛있 는 요리를 만들 수 있지.
ฉันชอบเชฟที่มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะมันทำให้ทำอาหารออกมาได้ดี
저분이 만든 요리 맛 좀 보고 싶어.
ฉันลองชิมอาหารของเขา นักเดินทางพวกเราอยู่กินกันเถอะ
여행자, 먹어 보자.
เกิดชิงพอมีเวลาว่างไหม
호의를 거절하기 도 그렇 지.
ยากที่จะปฏิเสธการเชื้อเชิญได้
좋아,
พวกเราก็ทำตามที่เขาพูดกันละกันนะ
가 자. 언수 씨, 기대하고 있을 게요.
เชฟคะ รอชิมฝีมืออยู่นะคะ
<laughs> 기대하 세요.
อ่ะคุณตั้งตารอได้เลย
<laughs> 다들 여기 와서 앉아.
อุ๊ย ทุกคนมานั่งตรงนี้เร็ว
아주 익숙해 보이 네.
ดูท่าทางคุ้นเคยเชียวนะ อุ๊ย น่ารักจังเลย
난 누룽지랑 여기 앉을 게.
ฉันจะนั่งตรงนี้กับกูบ้านะ ใช่ไหมกูบ้าน้อย เอาก็โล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 มันพูดได้ด้วยเหรอ <laughs> ยังคู่เดียวเซลก็นำอาหารมาเสิร์ฟนะคะอุ๊ย
어 서 오세요. 주문 하신 요리 나 왔습니 다.
อันนี้กูบ้าหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วอาหารที่ทุกคนสั่งครบแล้วนะคะ อุ๊ย อันนี้ของโปรดเคอชิงนี่
향만 맡아도 알 수 있어.
พอที่กลิ่นหอมของอาหารก็รู้ทันทีว่า
이 사 람 내 선의의 경쟁자가 되겠 군.
เขาคือคู่แข่งตัวเป้งของฉันเลย
음, 너무 향 끝해.
อืมหอมจัง
요리 전문점이 아닌 객 잔에 이렇게 뛰어 난 요리 사가 있을 줄은 상상 도 못했 어요.
คิดไม่ถึงเลยนะว่าโรงแรมที่ไม่ได้เน้นอาขายอาหารจะมีเชฟที่เด็ดขนาดนี้
숙박을 하든 요기를 하든 맛있 는 요리를 마다 할 사람은 없잖아요.
ไม่ว่าจะมาพักหรือแวะอาหารไม่มีใครที่ไม่อยากกินของอร่อยหรอก
이곳은 명 목상 객 잔이긴 하지 만
ถึงแม้ร้านเราจะขึ้นชื่อเรื่องการโรงแรม
손님들 의 편의를 위해
แต่อาจริงๆแล้วเรามีทุกอย่างเพื่อให้ทำให้แขกรู้สึกเหมือนว่าเป็นบ้านของตัวเองยังไงล่ะ
사실상 모든 게 다 갖춰져 있 죠. 다들 맛있게 드세요.
ทุกท่านเชิญทานได้นะ
전 바빠서 이만.
ฉันก็ขอตัวก่อนละกัน
언소 씨도 올해의 요리왕 대항전에 참가 하시나 요?
อ่ะคุณเชฟคะ คุณจะเข้าร่วมการแข่งขัน เชฟยอดฝีมือของปีนี้ไหม ฮึ อะไรกัน นี่
혹시 너도
หรือว่าเธอเองก็
맞아요. 저도 참가 해요.
ใช่แล้วค่ะ
그리 고 열 심히 해 서 결승에 진출할 생각 이죠.
ฉันเองก็จะเข้าร่วม แล้วก็จะพยายามเข้าถึงรอบชิงให้ได้
요리 정말 맛있어요.
คุณเชฟคะคุณทำอาหารอร่อยมากฉันรอที่จะได้เจอคุณในนัดชิงชนะเลิศนะคะ
결승 전에서 언소 씨 뵐 생 각에 벌써 설레네 요.
อุ๊ย มันน่ามันใจเวอร์
재밌군.
น่าสนใจแฮะได้สิ
그 래, 그때 보자고.
ก็แล้วเจอกันละกันนะ อืม
선전 포고한 거 야?
โอ้ย เมื่อกี้ประกาศศึกหรอ
좋은 적수를 만 난 것 같은 걸.
น่าจะเรียกว่าเพชรตัดเพชรมากกว่านะ
응, 정말 좋은 요 리사이기도 하 고
อืม เขาเป็นเชฟ เออเป็น
음 식도 맛있는 데다가 요 리에서 듬직 함도 묻어 나는 분 명 좋은 적 수가 될 거 야.
เชฟที่ดีจริงๆอาหารที่เขาทำก็อร่อยมาก แล้วก็อาหารทั้งหมดนั้นยิ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวจริงในเรื่องการ เออ ในการทำเพื่อคนอื่น คนแบบนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ดีเลยล่ะ
샘물 부르건니와의 대 결을 끝으로 아직 누 구와도 겨룬 적이 없어.
ตั้งแต่แข่งทำอาหารกับอ่าบลุกที่ สปริงเวลฉันก็ไม่ได้แข่งกับใครอีกเลย อุ้ยคิดถึงจังเลยเนาะเชียงหลิงเนาะไฟในการต่อสู้ของเชียงหลิงก็ยังลุกโชนแล้ว
에 이, 뭘.
ซะที่ไหนล่ะ
아,
เฮ้
누룽지!
กูบ้าทำอะไรน่ะ
너 뭐 하는 거 야?
<laughs> ตาเบิกโพลย อ้าว
누,
อ่ะ
누룽지다.
มันกิน
야, 각청이 제일 좋아 하는 걸 훔쳐 먹으면 어떡 해?
อย่า ทำไมเธอถึงแอบกินอาหารจานโปรดของเคอชินล่ะเยอะ
내 황금 새우 볼.
โกเด้นของฉัน กูบ้าไม่น่ารักเลยนะ
어?
เฮ้
싹 다 먹어치웠 네.
แถมยังกินไม่เหลือเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเออ
내가 밖에서 이러면 안 된다고 했 잖 아.
บอกแล้วไม่ใช่หรอว่าอย่าทำแบบนี้ตอนอยู่ข้างนอกน่ะ
미안해, 각청.
ขอโทษด้วยนะเขอชิง
내가 꼭 갚 을게.
ฉันจะชดใช้ให้
괜찮지 않아?
ไม่ต้องหรอกมั้งแค่สั่งมาอีกจานก็พอแล้วนี่นา
오늘은 언소가 쏘는 날인 데 다시 시 키면 되잖 아.
ถือซะว่าวันนี้เป็นวันชิมฝีมือของเธอโดยเฉพาะเลยแล้วกัน
달라 달라. 먹고 싶을 때 못 먹으 면 다시 시 킨다고 해 도 그 마음을 되살릴 수는 없 다 고.
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือน ถ้าไม่ได้กินอาหารจานที่อยากกินก็ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นก็ไม่สามารถทดแทนความรู้สึกนั้นได้หรอกนะ
맛이란 감정, 음식, 그리고 분위기가 합쳐진 결과물 이라 하나라도 빠지면 안 돼.
อาหารเป็นการ รวมเอาสามสิ่งเข้าไว้ด้วยกันก็คืออารมณ์ อาหารและบรรยากาศจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เลย
듣고 보니
พอพูดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ที่แม่นยำมากนะ
아주 정확한 평가 네. 내가 갚을게, 각 청.뭐 먹고 싶 은 거 있어?
เหอชินฉันจะชดใช้ให้เธอเองเธออยากกินอะไรล่ะมีวัตถุดิบที่อยากต้องการไหม
어떤 재료가 좋아? 말만 해. 내 가 다 해줄게.
ไม่ว่าจะเป็นอะไรฉันก็จัดการให้ได้ทั้งนั้นแหละ
아,
เออเออ
딱히 원하는 건 없지 만
ถึงแม้จะไม่ได้หวังอะไรมาก
난처하 게 하긴 싫 고.
แต่ฉันก็ไม่อยากให้เธอรู้สึกผิด
역 시 마음이 라도 편하게 해주 는 게 좋겠 어.
งั้นก็จะปล่อยให้เธอทำก็แล้วกันนะ
어쩔 수 없네.
อ่าในเมื่อเป็นอย่างนี้นะ
만들어줬 으면 하는 레시 피가 있 어.
อ่างั้นเมื่อวานเธอช่วย
할아버지 메모에 적혀 있던 오래 된 레시피 야.
งั้นก็วานเธอช่วยลองทำอาหารจานนี้ให้ฉันหน่อยแล้วกันมันเป็นสูตรเก่าแก่เออเก่าแก่ที่อยู่ในบันทึกของคุณปู่นะ
문제 없어. 보여줄래?
ไม่มีปัญหาหรอกขอดูหน่อยสิ
리올항에 돌아가면 전해줄 게.
เดี๋ยวกลับไปที่หลีเย่แล้วฉันจะเอาให้เธอดู อ่าทุกคนมีความสุขกับอาหารที่ทำนะคะ
여 행자,
และเดินทางอิ่มหรือยังล่ะอืม
잘 먹 었어? 우선 리올항으로 돌아가 자.
เมื่อกี้หลอนจังเลยอ่ะขุยชินหันมา
가서 찾아야 할 물건이 있어.
<laughs> ก่อนอื่นก็กลับไปที่หลี่เย่กันก่อนฉันต้องกลับไปเอาของมันอย่างน่ะ
집에 가서 메모 좀 가져올 테니까 이따 가 만민당 에서 만나 자.
ฉันต้อง กลับไปเอาบันทึกที่บ้านน่ะเดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่ภัตตาคารเวนเอาปุ๋ยมินก็แล้วกัน
그래?
โอ้ได้เลย
그럼 난 먼저 가 서 준비하고 있을 게.
งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมตัวก่อนนะนักเดินทางเธอล่ะจะไปที่อื่นต่อหรือพักก่อนล่ะ
여행 자 너는 좀 돌아볼 래? 아니면 와서 쉬고 있을래? 내가 마침 여 행자한테 할 말이 있으니 까
อ่ะฉันมีเรื่องที่จะพูดกับนักเดินทางพอดีเธอไปทำธุระของเธอก่อนเถอะ
향릉, 너는 먼저 볼 일 봐.
อืม อุ๊ยทำไมเหมือนอยากไล่เราจังเลยอ่ะ
응, 그래.
อืมได้เลย
여행자,
นักเดินทางเชิญทางนี้หน่อย
이리 좀 와봐. 어떻게 해야 향릉이랑 편하게 지낼 수 있 는지
เธอช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าจะเข้าไปที่
좀 알 려줄 수 있 을까?
ว่าว่าจะเข้ากับเชียงหลิงได้ยังไงหือ
각청이
อ่ะ
이런 일로 고민을 한다 고?
เขอชิงกุ้มใจเพราะเรื่องแบบนี้เหรออุ๊ยจะให้ขอเขาให้ทำกุ้ง กุ้งสีทองให้กินสินะ
이, 이상 해?
อ่ะแปลกมากเหรอ
왜 그런 표정으로 보 는 거 야?
ทำไมถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ
넌 자신감도 넘 치고 유능해 보 여서
ก็เขอชิงก็ดูเป็นคนที่มั่นใจมาก
뭐든 다 잘하 는 줄 알았 지.
แถมยังเก่งด้วยดูเหมือนจะเอาอยู่ทุกเรื่องเลยนี่นา
그럴 리가.
แต่จะจะใช่ที่ไหนไกล
향릉은 항상 친 절해.
ชิงหลิงดีกับฉันมาตลอดโดยเฉพาะคราวนี้เธอก็ช่วย
특히 이 번에 내 일도 도와줬 고. 그러니까 우린,
ฉันเอาไว้อาเราเออ
어, 친구라고
เราถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม
할 수 있 겠 지? 어쨌든
ชิงกุนะคะ
난 착하고 열정 넘치는 사람을 대 하는 데
สรุปคือฉันไม่ถนัดรับมือกับผู้หญิงที่เป็นมิตรขนาดนี้นะนักเดินทางช่วยสอนฉันหน่อยสิเออเธอก็แค่ยิ้มเยอะก็พอแค่ทำตัวปกติก็น่าจะพอละดูพวกเธอก็สนิทกันดีนี่นาอาจจะ
서 툴거든. 여행자 네가 좀 가 르쳐줘. 그, 그래?
เอองั้นหรอ
응, 고마워.
<coughs> ขอบคุณมากนะ
그 럼 이따가 보자.
งั้นก็เดี๋ยวเจอกันละกัน
좀 전에 각청이 쑥스러워한 거 맞 지?
เมื่อกี้เขอชินดูประมาทมากเลยนะว่าไหม
각청 성 격이 어 려워하 는 사람도 있다니
ดูจากท่าทางตามปกติ ของเธอและ
상상도 못했 어.
นึกไม่ถึงเลยจริงๆว่าเธอจะเป็นเออเธอจะมีคนที่รับมือไม่ได้ด้วยฉันว่าน่าจะลองถามความเห็นของชิงหลิงดูนะเออ
<laughs> 우리 왔어.
อุ๊ยพวกเรามาแล้วอุ๊ยกูบ้า
일단 앉아있을래?난 정리 좀 하고
พวกเธอนั่งก่อนสิฉันกำลังจัดของอยู่
부족 한 식 재료는 없는지 보고 올 게.
หรือว่ามีวัตถุดิบอะไรที่ต้องเติมหรือเปล่าชิงหลิงฉันขอถามอะไรเธอสองสามคำได้ไหม
와, 바로 물어보 려고?
อุ๊ยตอนนี้เลยเหรอ
무슨 일인데?
ทำไมล่ะให้พิมพ์ว่าเป็นคนอธิบายละกัน
아, 네가 묻는 거 아니었어?
<coughs> เธอไม่ใช่หรอที่เป็นคนอยากถาม
나 한테 떠넘기 다니.
และไงโยนมาให้ฉันซะงั้น
우.
บูดบูด
아,
อ่ะคืออย่างนี้เมื่อกี้ตอนที่อยู่ที่เวนชูอินพวกเราก็เห็นว่าเธอกับเขอชินดูเข้ากันดีน่ะ
그게 말 이지. 어, 좀 전에 망사객 장에서 각청이랑 친해 보 이던 데 너 각청이 랑 친 구라서
เธอชอบเออเธอชอบเพื่อนคนนั้นมากใช่ไหม
좋겠 다. 맞아. 각청은 성격도 좋고 편하잖 아.
ใช่แล้วเขอชินนิสัยดีแถมยังเข้ากับคนได้ง่ายใครๆก็ต้องชอบคนประเภทนี้ใช่ไหมล่ะ
다 들 각청 같은 사람이 랑 친해지고 싶어 하지 않 아? 우와, 대단하다.
เธอนี่สุดยอดไปเลยตอนที่ฉันพบกับเขอชินครั้งแรกยังคิดอยู่เลยว่าเป็นคนที่รับ
난 각 청을 처음 봤을 때 어려운 녀석이 왔구 나 했 는데.
มือได้ยากมาก อีกแล้วเธอก็ดูน่าเกรงขามจริงๆ
그래? 난 처음 봤을 때부터 말 이 잘 통 한다고 생각했 어.
งั้นหรอ ตั้งแต่แรกที่เจอกันฉันก็รู้สึกว่าเธอก็เป็นคนช่างพูด
좀 전에 객 잔에서도 각청이 누룽지한 테 몰 래 먹을 걸 줬 는데
แถมตอนที่อยู่ในเวนชูอินเธอยัง แอบป้อนของอร่อยให้กูบ้าด้วยนะพวกเธอไม่เห็นหรอ
너희 못 봤어? 아이, 물론 우리도 각청이 좋 은 사람 인 건 알고 있 지.
พวกเรารู้ว่าเธอเป็นคนดีแน่นอนอยู่แล้ว
그냥 첫인 상이 그랬 다 고.
แต่แค่พูดถึงความประทับใจแรกน่ะ first impression น่ะเออ
첫인상...
ความประทับใจแรกเหรออืม
음, 너희 혹시 바닷조 개 먹어본 적 있 어?
พวกเธอก็เคยกินอาหารทะเลไหมอะ
그것도 처음 엔 열기 어 렵지 만 구 우면 정말 맛있잖아.
อาหารทะเลน่ะเปิดยาก มากอีแต่ถ้าย่างหอยเออหอยทะเลหอยทะเลเปิดยากมากแต่ถ้าย่างเสร็จแล้วมันจะอร่อยมากเลยนะ
어, 눈으로만 봤지 구워 먹어 본 적은
ถ้าหอยแล้วก็ก็ เคยเห็นมาไม่น้อยละนะแต่ย่างกินก็ยังไม่เคยเห็นเลย
어, 아직 없 는 것 같네. 그럼 내가 다음에 구워줄게.
งั้นครั้งหน้าฉันจะทำให้พวกเธอกินเองนะ
어쨌 든 각청이 그 런 사람이 야.
ยังไงก็ตามเขอชิงก็เป็นแบบนั้นแหละ
처음 에는 다가 가기 힘들 지 몰라 도
ถึงแว็บแรกที่เธอเจอกันจะดูเป็นคนที่เข้าถึงยาก
조금만 친해 지면 부드러 운 모습이 눈 에 들어 오지.
แต่พอเริ่มคุยกันแล้วก็จะเปิดเผยด้านที่อ่อนโยนออกมา
게다가 누룽지가 각청이 좋아하는 거 훔 쳐먹었는데 도 잘 돌봐줬잖 아.
นอกจากนี้กูม่ายังขโมย ของอาหารที่เธอสั่ง
정말 고마웠 어.
แต่เธอก็ยังเต็มใจที่จะดูแลกูบ้า ฉันรู้สึกขอบคุณเธอมาก
<laughs> 그렇구나.
อย่างนี้นี่เอง
여행자,내 가 보니 까
นี่อาจูมา ฉันรู้สึกว่าเชิงหลิงนี่เป็นคนที่สัญชาตญาณดีจัง
현맹이 사람 볼 줄 아는 것 같 아. 그래서 처음부터 각청한테 살가 왔던 건 가?
พองี้เลยเกาะคือชิงติดหนึบตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม ฉันก็คิดว่างั้น
당근이랑 꽃게는 있고 햄이랑 버 섯도 있 네.
คาลงกับแคลบยังเหลือ งั้นก็
음, 각청이 어떤 레시 피를 갖고 올까?
แฮม อ่ามัชรูม แล้วก็ยังมีอ้ายังไม่อ้อมียังไม่รู้ว่าเกิดชินจะให้สุดอาหารอะไรกับฉันอีกนะ
어? 갑자기 밖이 소란스러 워졌 어.
โอ้ ข้างนอกเสียงดังอะไรอ่ะ อุ๊ย เสียงรถเลย มีรถขี่แล้วเหรอ
무슨 일이지?
อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
와!
ฮะ
엄청나게 큰 새다!
นกตัวเบลเลอร์เลย
그 여 자다!
ฮะ ผู้หญิงคนนั้นนี่นา
무엄하다, 여자 란.
สาวห้าม ผู้หญิงคนนั้นอะไรกัน
본 선인은 이름이 있거늘
อะไรนะตัวข้าผู้เป็นเซียนก็มีชื่อนะ
류은 차 풍 진군이 다.
เจ้าวังวนเมคายังไงล่ะ
류운 차풍.
วังวนเมคา
이름이 정말 선 인 같네요.
ชื่อนี้เหมือน เซียนเลยนะ เออ
좋다.
ถูกต้องยายหนูคนนี้สายตาเฉียบ
이 소 녀의 안목을 써 서 좀 전의 무례 는 눈 감아주 지.
แหลมยิ่งนัก จะไม่ถือสาเรื่องหน้าขุมขึมเมื่อคู่ละกันนี่ ไม่เจอกันนานเลยนะ
여행자 오랜 만이구 나.
นักเดินทางไม่พบกันเสียนาน
보 아하니 추걸절 때문에 바 쁜가 보군.
ดูท่าเจ้ากำลังวุ่นวายอยู่กับงานเทศกาลมูนเชนสินะ อุ๊ย จะว่า จะว่าแบบนั้นก็ได้นะ
하! 내로라 하는 여행자도 추걸절에 동 참하다 니
แม้แต่นักเดินทางผู้เลื่องลือ
올해 주 제 역시 만만 치 않겠어.
ก็ยังถูก เรียกให้ร่วมเทศกาลมูนเชน ดูท่าธีมของปีนี้ก็ไม่ควรมองข้ามเสียแล้ว
음식과 강산 말씀이세 요?
หมายถึงใส่น้ำภูเขาแล้วก็อาหารเลิศรสงั้นหรอ
맞아. 추걸절 기간 은
ใช่แล้วในเทศกาลมูนเชนเมื่ออาหารแต่ละจานสุกแล้ว
각종 식자 재가 잘 여물 어 미식을 즐기 기에 가 장 좋은 시기지.
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเพลิดเพลินกับอาหาร
너희가 축제를 다채 롭게 꾸미는 걸 보 니
เลิศรส เห็นพวกเจ้าพยายามช่วยกันทำให้เทศกาลมีชีวิตชีวาและมีสีสันขนาดนี้
가만히 있을 수 없 구나.
ตัวข้าผู้เป็นเซียนก็รู้สึกนิ่งเฉยไม่ได้
미식이나 요리에 대 한 재주 와 발 상은
ไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับอาหารหรือแม้แต่เรื่องของการปรุงอาหาร
나 역시 뒤지지 않 는다.
ทั้งฝีมือและความ
특별히 인간들에 게 내 새 로운 요리기계 장치를 선보이마.
เฉลียวฉลาดของตัวข้า ผู้เป็นเซียนผู้นี้ก็ไม่แพ้ใคร เพราะงั้นข้าจะนำเสนอสิ่งที่เรียกว่ากลไกทำอาหารมหัศจรรย์ให้กับพวกเจ้ามนุษย์ได้เชยชมเป็นขวัญตา
요리기계?
กลไกปรุงอาหาร
그건 뭔 가요?
อะไรน่ะ
요리기계 장치 가 뭐 야?
กลไกทำอาหารมหัศจรรย์คืออะไร เพราะเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่
이번엔 그저 인사하러 왔 으 니
รีบร้อนไปใหญ่เล่าตัวข้าผู้เป็นเซียนมาเพื่อทักทายเท่านั้น
서 둘지 말거 라. 때가 되면 다들 알게 되 리니.
เมื่อถึงเวลาจะแสดงให้เจ้าได้เห็นเอง
특히 여 행자 너는
โดยเฉพาะเจ้านักเดินทางเจ้านับได้ว่ามีนิสัยทัศน์ในเรื่องของการกิน
식도락 에 대한 안 목이 높은 것 같더군. 때가 되 면
ตัวข้าผู้เป็นเซียนหวังว่า
네가 본선 에게
เมื่อถึงเวลาเจ้าจะอยู่ที่นั่น
힘을 보태줬 으면 좋겠 다.
เพื่อเพิ่มสีสันและก็เป็นกองเชียร์ให้แก่ตัวข้าผู้เป็นเซียนด้วย อุ๊ย จะเข้าแข่งเหรอคะ
지 명 초청인 거 야?
นี่พวกเราถูกเชิญใช่ไหมเนี่ย
음,
อืมรับรู้ในใจก็พอแหละพูดออกมาทำไม
알 고 있으 면 그만 인 것을 말해 뭐 하나. 말은 모두 전했 다.
วาจาก็นำ
속세에 오래 머물 수는 없으 니
มาบอกแล้ว สถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะที่จะอยู่นาน
내 소식을 기다리 도록.
จงรอข่าวคราวจากตัวข้าผู้เป็นเซียนละกัน
그럼 나중에 만나 지.
ไม่พบไม่เลิกลา
아,
อ่า ช่างเป็นผู้หญิงที่ไปดั่งสายลมจริงๆ
정 말 바 람 같은 여 자. 아니, 선 녀.
อ่าไม่สิ
아이, 아니다.
เซียนสาวไม่ใช่
선 조 인가?
อีกอะ เซียนนก
좀 전에 그분은 높으 신 분 같던데
นกตัวเมื่อกี้ดูท่าทางไม่ธรรมดาเลยนะ
요리 도 할 줄 아신대.
แถมยังทำอาหารเป็นอีกด้วย นกทำอาหารหรอ เขาแข่งขันสินะ
맞아. 맛있는 걸 좋아해.
ใช่แล้วนางชอบของอร่อยมากเลยล่ะ
여기서 다들 뭐해?
มายืนเบียดอะไรกันอยู่ตรงนี้
선인은 이미 돌아갔 어.
ท่านเซียนไปตั้งนานแล้วนะ
아, 각청이다!
อุ๊ย เขอชิงกลับมาแล้วหรอ
오 래 기다렸지? 향린,
ให้พวกเธอรอเสียนานจริงๆนี่เป็นบันทึกที่คุณปู่ของฉันเขียนไว้
이건 우리 할아버 지가 적어 놓으신 레시피 야. 원본은 반출할 수 없어 서 내 가 직접 배 꼈어.
ต้นฉบับไม่สะดวกนำออกมาจากบ้าน ฉันก็เลยคัดลอกสำเนามาให้เธอน่ะ
레시피는 할아버지가 옛 문헌에서 따온 건데
แต่ว่า สูตร อาหารนี้คุณปู่ฉันได้มาจากหนังสือโบราณนะ
책이 좀 오래 돼서 흠 집이 좀 있 었 어. 그러 다 보 니 레시피에도 누락된 부분이 좀 있 고.
หนังสือพวกนั้นเก่า แก่มากเลยมีบางส่วนขาดหายไป
괜 찮을까?
สูตรบางอย่างก็เลยขาดตกบกพร่องไปหลายสูตรไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรบ้างไหม
오, 내가 한번 볼게.
โอ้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 ฉันดูก่อนนะ อื
음...
ม
좀 이따 연구해볼게.
เดี๋ยวฉันก็ค่อยกลับไปศึกษาอีกทีนะ
수고 좀 해줘.
ขอโทษที่ทำให้วุ่นวาย เออยุ่งยากละกัน
아, 저
อุ๊ย เออ
모 두 계신 가요?
คือว่าทุกคนอยู่นี่กันหมดเลยหรอ
어, 이 목소리 는...
อุ๊ยเสียงนั้น กังยู
말씀 중에 죄송해 요.
ขอโทษที่รบกวนนะคะ การสนทนาของพวกเธอ
근처 에 물건 좀 사러 왔다 가 슬로님이 느껴 지기 에
พอดีฉันมาซื้อของที่นี่ แล้วก็สังเกตเห็นความวุ่นวายก็เลยอดไม่ได้ที่จะมาดูนะคะ
무심 코 와버 렸네요.
류운차 풍진군 말 하는 거 야?
พระเจ้าวงวนเมคาน่ะเหรอเมื่อกี้ฉันก็เจอท่านเลยนะ
좀 전에 나 도 봤 어. 거리에 직접 나타나 시다니 참 바람처럼 빠 른 선인 이셔.
อยู่ๆก็ปรากฏตัวอยู่บนท้องถนน ช่างเป็นเซียนที่มา เอ้ย ไปมาว่องไวจริงๆถึงแม้แต่เขอชินยังเจอท่าน
각청님도 보셨 으 면 어!
แล้วก็อ่ะ
저,
อาจจะ
잠시
ฉันขอเวลาสักครู่ได้ไหม
저에게 시간 좀 내주실 수 있으신가 요?
ฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณน่ะ
드릴 말씀
왜 그래, 가무? 급한 일이라도 있어?
เป็นอะไรกังยูมีงานด่วนเหรอ
아니요.
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่เกี่ยวกับงานหรอก
업 무 관련 문제는 아 니고
ฉันแค่อยากจะถามอ่ะ
사적 인 질문인 데
เป็นคำถามส่วนตัวจะจะ
어, 괜 찮으 신가 요?
ได้มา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 
사적인 일?
คำถามส่วนตัว
그 럴 리가.
ไม่น่านะ
요즘은 부 당하게 일을 처리한 적도 없 는데.
ช่วงนี้ ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนี่นะ
괜찮으시면
อ๋อได้ไหมฉันจะฉันจะถามแล้วนาย
여쭤볼 게요.
어? 어?
อ๋ออ๋อโอ้โอ้โอ้อะไร
어.
류 은차 풍진군께 서
อ่ะ ฉันเห็นเจ้าวงบุญเมหาหยุดอยู่ที่นี่คู่ใหญ่
이곳에 한 참 계시 는 것 같 던데
อาจจะขอโทษนะ
실례지 만 혹 시
ท่านได้บอก เธอเรื่องอ่ะเรื่องสมัยเด็กของฉันบ้างหรือเปล่า
그분께 서 제 어 릴 때
นี่ก็กลัวอยู่นั่นแหละ
얘 기 를 하셨나요?
가무 어릴 때 얘기?
เรื่องสมัยเด็กของเธอ
아 니,전 혀.
ก็ไม่มีเลยนะ
네?
เอ๊ะอ๋อ
정 말이요?
จริงเหรอ เขายังชั่ว
다행이네요. 항상 말씀 하 시다가
ฉันกังวลเพราะท่านมักจะชอบพูดคุยกับผู้คน
쓸데없 는 이야 기 를 하셔 서
แล้วพอพูดคุยคุยมาก็เริ่มคุยเรื่องหัวข้อที่ไม่เกี่ยวข้อง
걱 정 했어요. 혹 시 저와 관련 된 시시 콜콜한 이 야기 를 하셨을까 봐 요.
ฉันกลัวว่าท่านจะเล่าเรื่อง ซุบซิบน่าเบื่อของฉัน
한마디도 안 하 셨으니까 걱정 마.
ไม่ได้เอ่ยถึงแม้แต่คำเดียว เธอสบายได้เลย
이렇 게까 지 물어보는 데
สบายใจได้เลย พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว
각청 넌
เขอชิงไม่อยากจะรู้เลยเหรอว่าเรื่อง
가무가 저렇게 마음 졸 이는 얘 기가 뭔지 안 궁 금해?
ซุบซิบที่ทำให้กังยูกังวลคืออะไร ว้ายพวกนี้แฉเหรอ
아, 안 돼요.
อ่ะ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 อาจจะ
말하지 마세요.
ได้โปรดอย่าพูดนะคะ
물론이지. 궁금하 지도 않 고 물 어볼 생 각도.
อ้าวแน่นอนฉันไม่ได้อยากจะรู้อยากเห็นแล้วก็หรืออยากจะถาม
가무가 알리고 싶지 않은 비 밀이라 면 타인이 참 견해서 는 안 돼.
ความลับที่กันยูไม่อยากให้ใครรู้โดยปกติแล้ว คนอื่นก็ไม่สมควรถามมันเป็นมารยาทไม่ใช่หรือไง
그게 예의 인 거고. 안 그 래? 와,
ว้าย
멋진 말이 야.
ความรักความยุติธรรมนี่มัน
나도 설득당 했어.
พูดซะฉันเศร้าเลย <laughs> พูดซะฉันพวกฉันดูเป็นคนเลวเลยนะเขอชิง
아, 각청님,
อ่ะเขอชิงเธอ
감사해 요.
ฉันเข้าใจและขอบคุณนะเธอใช่เป็นคนอ่อนโยนและเอาใจใส่จริงๆ
역시 각청 님은 제가 생각 한 대 로
เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้ไม่มีผิดเลย
따뜻한 분이시 군 요.
갑자기 왜 그런 말을 하는 거 야?
อ่ะจะอยู่ๆก็พูดขึ้นมาจริงๆเลย
에 이,
เธอไปทำธุระของเธอต่อเลยปะเออ
어서 가서 일이나 봐.
네, 말씀하 신 대로
อ่ะอ่ะอ่ะนั่นสิทุกคน
저 는 해야 할 일이 있 어서 먼저 가 볼게 요.
ฉันยังมีงานที่ต้องไปจัดการต่องั้นก็ขอตัวไปก่อนนะ
여 러분, 각 청님을 잘 부탁 드려 요.
ทุกคนโปรดช่วยดูแลเขอชิงด้วย
이봐,
อ้าว
너.
นี่เธอ
알겠어.
อ่ะจัดไปอย่าได้เสียไว้ใจพวกเราได้เลย
우리한 테 맡겨.
감사합니다.
อาคามสามีตา
그럼 나중 에 봬요.
ขอบคุณพวกเธอมากนะ ถ้าอย่างนั้นก็ไว้เจอกันใหม่อ๋อมีมีซีนแค่นี้หรอกังยู เธอก็เหมือนเป็นพี่สาวเขอชินเลยนะ
가무 말은
อย่าไปฟังเธอล่ะ
무시 해. 얘들아,나 뭔가가 떠올 랐어.
ทุกคนเมื่อกี้ฉันคิดอะไรดีๆออกเรื่องนึงล่ะ
좀 전에 그 진 부님 덕 분에 생각난 건 데 저 왕 신 선인일 수도 있지 않을까?
เมื่อกี้ได้พบกับท่านเซียนคนนั้นก็คิดขึ้นมาได้ เทพแห่งเตาไฟจะใช่เซียนเหมือนกันหรือเปล่า
아, 그럴 수도 있겠다.
อ่าเป็นไปได้นะ
장담할 수는 없지만 가 능성은 충분한 것 같아.
ฉันไม่กล้าพูดว่าใช่หรือไม่ใช่แต่มีความเป็นไปได้สูงจริงๆ
그럼 선인들을 찾아가서 물어보 자.
ถ้างั้นพวกเราก็ไปลองถามท่านเซียนกันดีกว่า
어쩌 면 사부 님이 도움 을 주실지 도 몰라.
ฉันคิดว่าท่านอาจารย์ก็น่าจะพอช่วยได้
사부 님이 라 면
ท่านอาจารย์หมายถึงอาจารย์ของเธอเป็นเซียนอย่างนั้นหรอ
네 사 부님이 선인이라 는 뜻이 야? 응, 옥경 대에 계셔.
อืม ท่านอยู่ที่นั่นฉันจะพาพวกเธอไปเจอท่านนะ
같이 만나러 가 보자.